สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานสื่อการเรียนการสอนเรื่องวงกลม มุมที่จุดศูนย์กลางและมุมในส่วนโค้งของวงกลม ด้วยโปรแกรม GeoGebra ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไง เราไปชมกันเลยค่ะ โดยเพื่อนๆนะคะ สามารถเข้าใช้งานสื่อการสอนได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือจะสแกนผ่าน คิว อาร์ Code ก็ได้ค่ะ เมื่อเข้าผ่านเว็บไซต์ เพื่อนๆสามารถใช้งานสื่อการสอนได้เลยค่ะ หรือจะดาวน์โหลดลงเครื่องและใช้งานด้วยโปรแกรม GeoGebra ค่ะ วิธีการดาวน์โหลดสื่อลงเครื่องนะคะ ให้เรากดที่จุดสามจุดด้านบนขวามือค่ะ จากนั้นกด Open in App กดขีดสามขีดด้านบนขวามือ เลือก Download as ดาวน์โหลดไฟล์เป็น GeoGebra ไฟล์ค่ะ จากนั้นให้เรากด Save เมื่อเรากด Save สื่อจะดาวน์โหลดลงเครื่องโดยอัตโนมัติค่ะ เรื่องวงกลมมุมที่จุดศูนย์กลางและมุมในส่วนโค้งของวงกลมนะคะ จะเป็นเนื้อหาของระดับชั้นม สาม สื่อที่เราสร้างนะคะ ในส่วนแรกนะคะ จะเป็นเนื้อหาที่ใช้ในการเรียนการสอนค่ะ และด้านล่างสุดนี้นะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดค่ะ เมื่อเรากดสุ่มโจทย์นะคะ โจทย์ก็จะรันไปเรื่อยๆ ในระหว่างนี้เราสามารถกดปุ่มปิดเฉลยได้ค่ะ โดยที่จุด P จะวิ่งอยู่บนเส้นรอบวงกลม L จากนั้นให้เรากดหยุดค่ะ ด้านขวามือนะคะ จะเป็นปุ่มเปิดปิดเฉลยค่ะ เราสามารถเลือกกดเฉลยถัดไปโดยเฉลยทีละบรรทัด แล้วก็สามารถกดย้อนกลับได้ค่ะ หรือว่าเราจะกดเฉลยทั้งหมดในทีเดียวก็ได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการใช้สื่อการสอนเรื่องวงกลม มุมที่จุดศูนย์กลางและมุมในส่วนโค้งของวงกลม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ